และวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งครับ ที่ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรรุตพนมยงค์ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยด้านโลจิสติกส์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการมาจัดระบบในเรื่องของโลจิสติกส์ให้กับเกียรติเจริญซิตี้พาร์ทจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีเป็นทางการอีกครั้งนะครับดรครับ
ครับผม
ไม่ทราบว่าโลจิสติกนี่เข้ามามีส่วนในอุตสาหกรรมประกอบชิ้นส่วนรถยนต์เลยเหรอครับ
จริงๆโลจิสติกเนี่ยไม่ได้อยู่เพียงแค่ในอุตสาหกรรมประกอบชิ้นส่วนยนต์คือมันอยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งหมดเพราะว่าโลจิสติกนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการไหลเวียน ทำอย่างไรให้การไหลเวียนไม่ว่าจะเป็นของข้อมูลระหว่างคู่ค้าไปจนถึงการไหลเวียนของตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยของตัวชิ้นส่วนไปจนถึงตัวรถที่ประกอบเสร็จแล้วเนี่ยทำกันอย่างไรให้มันมีทั้งประสิทธิภาพประสิทธิผลภายใต้เงื่อนไขของต้นทุนที่ต่ำที่สุด
ครับ ครับอ๋องั้นก็ต้องถามคุณนิวัฒน์ว่าจริงๆแล้วในอุตสาหกรรมชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ย
ครับ ครับ
ไอ้ process ตั้งแต่มีคำสั่งซื้อของลูกค้าที่มาเนี่ยกับจนถึงส่งให้เขาเนี่ยมันเยอะมันหลายขั้นตอนไหมครับ
มันก็เป็นที่บาง part นะบาง part เนี่ยมันก็เยอะนะฮะแล้วบาง part ก็ ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าบาง part ที่มันยากๆนะทางพอเราทำไปเสร็จหรือว่าเราผลิตเสร็จพอส่งตรวจสอบถ้ามีปัญหา
ครับ ครับ
คือทางลูกค้าก็จะมาช่วย comment ช่วยเราดูแล
ครับ
นะฮะก็
มันบีบหัวใจไหมเขาเร่งเราไหมเวลาทำมา
เขาก็มีเวลาให้เรามากนะมีเวลาให้เราหลายเดือนแต่บาง
ครับ
part เนี่ยก็เร่งมาก
อือฮะ
บาง part ก็เร่งมาก
ครับ
มีฮะมีสลับกันไป
นั่นหมายความว่าทางโลจิสติกในมุมมองของดรที่เข้ามามีส่วนช่วยนั่นหมายความว่าในเรื่องของการเวลาในการส่งมอบให้ทันกับลูกค้าอันที่หนึ่งอันที่สองคือความสามารถทางด้านต้นทุน
ครับคือโลจิสติกจะมีอยู่2ส่วนด้วยกันส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความสามารถในการตอบสนองความต้องการของลูกค้า
ครับ
ลูกค้าในกลุ่มอุตสาหกรรมตรงนี้เนี่ยจะมีความต้องการที่ชัดเจนเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรและเขาก็ต้องการจะหาคนที่สามารถทำได้ซึ่งเงื่อนไขของเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ในเรื่องของตัวคุณภาพของสินค้าด้วย
ครับ
มันมีเรื่องของการจัดส่งด้วย นะครับก็คือการจัดส่งการส่งมอบไปจนถึงที่โรงงานที่จะต้องมาใช้ชิ้นส่วนตรงนี้ต่อไปในการประกอบรถยนต์
สมมติตัวยึดคอนโซลที่ทางนี้ทำนั่นหมายความว่าเราส่งอันนี้ไปให้กับซัพพลายเออร์รายอื่นในการทำต่อไปด้วย
ครับ ใช่ฮะใช่นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องส่งตามเวลาที่เขากำหนดมาส่งให้ตรงเวลาหนึ่งคุณภาพให้ได้
อ๋อ ครับ
คุณภาพเวลาเนี่ยต้องมาคู่กันได้แน่นอนฮะ
ครับ step แรกเลยถ้าคุณภาพทำไม่ได้ไม่ต้องคุยเรื่องอื่นเลย
ไม่ต้อง
ใช่
คุยเลย
คุณภาพไม่ได้ก็จบ
ตอนแรกอย่างที่เกียรติเจริญทำเนี่ยเหมือนกับว่าเวลาทำเนี่ยแล้วอาจจะมีการทำผิดพลาดประมาณ 3% หลังจากปรับปรุงโลจิสติกจากข้อมูลของดรเนี่ยมันสามารถเพิ่มขึ้นมาได้ประมาณ
ครับ ครับ
14% อย่างนี้เลยครับ
คือมันก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งเดิมทีเนี่ยเราก็พยายาม พัฒนาของเราอยู่แล้ว ทีนี้จากการที่ท่านด็อกเตอร์มา train เราในเรื่องโลจิสติกอะไรอ่ะมันก็ทำให้เราคือ เกิดไอเดียหรือว่าพูดง่ายว่า เห็นอะไร
เห็นภาพนะครับ
บ้างในโอกาสเห็นโอกาสอะไรที่เราจะ
ครับ
ปรับปรุง
ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้ SME ที่ดูรายการนี้อยู่ไงครับคุณนิวัฒน์เหมือนกับว่าไอ้อย่างที่ว่าเนี่ยโลจิสติกอย่าไปละเลยที่ว่าเนี่ยมันอยู่ดีมันเพิ่มมา
ครับ ครับ
15% เนี่ยไม่ต้องเพิ่มอะไรที่ขึ้นมาคือแค่ปรับปรุงสิ่งที่ดีขึ้นมันเพิ่มไป 15% นี่ก็ไม่ธรรมดานะ
ฮะผมว่าใช่นะผมว่าดีฮะเพราะว่าเมื่อเราจัดการอะไรดีแล้วเมื่อเราได้สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาที่เราควรจะได้นะแล้วบางเราได้มาบ้างแล้วเราคืนให้ลูกค้าบ้างมันก็ happy ทั้งสองฝ่าย
ก็แบ่งทั้งฝ่าย
แบ่งเราได้บ้างเขาเราคืนให้เขาบ้างผมว่าดีดีกว่าที่เราปล่อยให้มัน lost ไปโดยที่เราไม่ทำอะไรเลยแล้วผมว่าลูกค้าอาจจะ สบายใจอะไรให้บริษัทเราก็พัฒนา ร่วมกับเขา
ดร.ครับหลังจากเข้าไปศึกษา process กระบวนการทำงานของเกียรติเจริญแล้วนะครับไม่ทราบว่าพบปัญหาที่ต้องแก้อะไรบ้างครับ
ครับคือสิ่งหนึ่งที่เราค้นพบก็คือในเรื่องของกระบวนการผลิตนั้นมีช่วงหนึ่งในกระบวนการผลิตของชิ้นส่วนตัวหนึ่งเนี่ยมีสัดส่วนของ defect ค่อนข้างสูง
ครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาค่อนข้างเยอะเพราะพอ defect สูงปั๊บเนี่ยมันกลายเป็นการจริงๆแล้วเป็นการเพิ่มต้นทุนให้แก่ผู้ประกอบการเพราะ
ครับ
defect สูงลูกค้าเองก็จะไม่รับใช่ไหมครับตัวสินค้างั้นพอเราเข้าไปดูเราก็ไปพยายามทำความเข้าใจว่าอะไรคือต้นเหตุของตัว defect
ครับ
ซึ่งต้นเหตุอันหนึ่งนะครับจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ที่ตัวกระบวนการในการทำงานแต่ต้นเหตุอันหนึ่งก็คืออยู่ที่การเตรียมความพร้อมของคนที่เข้ามาทำงานตรงจุดนี้
อือฮึ
คือเราต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าในการประกอบการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยเรื่องของกระบวนการในการทำงานเนี่ยจะมีการจัดระบบขึ้นมาซึ่งตรงนี้คนที่เข้ามาทำงานในนี้ก็ต้องมีวินัยที่ปฏิบัติ
อือฮึ
ตามระบบ ซึ่งถ้าเผื่อไม่มีวินัยเนี่ยโอกาสที่จะมี defect เกิดขึ้นนี่ก็คือสิ่งที่เราได้เข้ามาและได้มาทำความเข้าใจตรงจุดนี้ว่าเฮ้ยตรงนี้ในเมื่อตรงนี้เป็นปัญหาถ้าคุณสามารถลดตรงนี้ได้ก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่บริษัทเพียงแต่ว่าจะต้องมีกระบวนการนะครับในการเข้ามาดำเนินงานและอีกสิ่งหนึ่งที่เราได้มีการทำในโครงการที่เราร่วมกับทาง KBank ก็คือนอกเหนือจากเราเข้ามาในนี้ด้วยก็คือพาไปนำชม ในบริษัทอื่นที่อาจจะมีปัญหาที่ใกล้เคียงกันเพื่อจะได้เรียนรู้จากกันในวิธีการแก้ไขเพราะสิ่งที่เราสามารถทำได้คือเราให้ตัวกรอบแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ผู้ประกอบการว่าจากตัวกรอบตรงนี้เนี่ยเราสามารถเดินหน้าได้อย่างไร
ครับ
เพราะว่าในมุมมองของเราก็คือเราแนะนำได้แต่คนที่จะทำให้ตรงนี้เนี่ยประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยอยู่ที่ทางผู้ประกอบการว่าจะเดินหน้าอย่างไรต่อไป
ครับและคุณนิวัฒน์ทำยังไงครับหลังจากกรอบความคิดของอาจารย์นะครับ
ก็ทำให้เรามองเห็นภาพกว้างขึ้น คือเดินแล้ว ได้ดีได้พัฒนา
ครับ
ไปด้วยนะฮะซึ่งผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ ดีแล้วก็ทำให้ การดูแลหรืออะไรมันสะอาดสะอ้านขึ้นหรืออะไรเงี้ยแล้วก็การจัดส่งหรืออะไรมันก็
ครับ
คล่องตัวแล้วไอ้ defect อะไรที่มีมันก็ลดลงไปมาก
นั่นหมายความว่าจากนั้นเรามีวิธีอันใดในการทำให้เขามีความระมัดระวังหรือมีความพร้อมในการทำ process นั้นเกิดขึ้นเพื่อเป็นการลด defect ครับ
ครับก็พอเรา ได้ทำร่วมกับทางดรเสร็จแล้วพอเราตรวจเจอ เสร็จเมื่อเรา ตรวจเจอที่จุดนี้แล้วอ่ะเราก็ไปสร้างวิธีป้องกันแล้วว่า จะทำอย่างไรไม่ให้มันเกิดอีกแล้วก็
ครับ
ทำของเรา1 2 3ซึ่งหลายๆ part ปัญหามันไม่เหมือนกันมันจะแตกต่างกันออกไปถ้าถามว่าจะสร้างยังไงต้องสร้างทุก
ฮะ
part วิธีป้องกันยังไง
ให้ทุก part เตรียมความพร้อมก็จะทำให้ทุกอย่างไหลเคลื่อนตัวได้อย่าง smooth ขึ้น
คือมันต้องมีเหมือนกับเป็นคู่มื
ครับ
อในการปฏิบัติสำหรับแต่ละชิ้นเลย
ครับ
และต้องปฏิบัติตามนั้น นะครับถ้าเผื่อไม่ปฏิบัติตามมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นทันทีจะมี defect เกิดขึ้นทันที
ครับอ๋อนี่เป็นสิ่งที่หลาย SME หลายๆท่านละเลยแล้วก็มองข้ามตรงนี้ครับไอ้ manual ที่ว่านั้น
คือต้องบอกอย่างนี้ว่า SME แต่ละรายเนี่ยแค่ทำธุรกิจวันวันหนึ่งก็เหนื่อยแล้วแค่เดียวกับลูกค้าก็เหนื่อยแล้วไม่ค่อยมีเวลาที่จะย้อนกลับมาดูตัวเอง
ครับ ครับ
เหมือนคนเราเนี่ยเราจริงๆทุกปีเราต้องไปตรวจสุขภาพเช็คร่างกายจริงๆ SME ก็ต้องเช็คร่างกายทุกปีเหมือนกันจะได้รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพื่อจะได้แก้ไขได้เพื่อจะได้มาจัดระบบระเบียบใหม่ได้อีกที
ครับ และไม่ทราบว่าทางทีมงานของอาจารย์เนี่ยสามารถเข้ามาช่วย SME เช็คสุขภาพอย่างนี้ได้อย่างไรบ้างครับ
คือเรามีเครื่องมือในการเช็ค
ครับ
เครื่องมือในการเช็คเนี่ยก็คือเครื่องมือที่มาช่วยเราในการวิเคราะห์ศึกษาในเรื่องของสุขภาพของ SME
ครับ
เพราะส่วนใหญ่แล้วที่เรามักจะเจอคืออะไรเรามักจะเจอแต่อาการ defect สูงขึ้นต้นทุนสูงขึ้นนั่นเป็นอาการแต่มันไม่ใช่ต้นเหตุ
ครับ
เราก็มีหน้าที่เหมือนกับหมอ ที่แบบ พอเรามาไล่ดูอาการเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาทำความเข้าใจว่าอะไรคือต้นเหตุ
ครับ
เพื่อจะได้แก้ไขที่ต้นเหตุอย่างแท้จริงนี่ก็คือสิ่งที่ทางผมและทีมงานเนี่ยพอเราเข้ามาเราพยายามสร้างความเข้าใจตรงจุดนี้ก่อนว่าเรามาช่วยเหมือนกับเช็คสุขภาพให้เห็นความชัดเจนที่อยู่ข้างใน มีอาการอะไรบ้างและช่วยกันมาหาตัวต้นเหตุเพื่อจะได้แก้ไข
คุณนิวัฒน์ครับเอาใน stage นี้ครับในเรื่องของการพัฒนาปรับปรุงโลจิสติกส์ครับไม่ทราบว่าตอนนี้ไม่ทราบว่าความพึงพอใจนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ถ้าถามว่าพัฒนาถึงจุดนี้มันเป็นยังไงก็คือทำให้ สินค้าอะไรต่างๆเนี่ยในการจัดส่งของเราเนี่ยมันสะดวกขึ้น
ครับ
ดีขึ้นนะฮะแล้วก็ในการผลิตมันก็ได้ ลด cost มาบางส่วน นะ
ครับ
ถ้าหากว่าถามว่า พอใจแค่ไหนผมคิดว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่คิดว่าดีนะฮะแล้วแต่ผมก็ยังต้องทำต่อไป
นี้ต้องเรียนถามดรครับในฐานะที่ว่าเดินทางไปหลายๆที่ในโลกนี้นะครับนั่นหมายความว่าในการจะพัฒนาศักยภาพของ SME ไทยเนี่ยให้แข่งขันในตลาดโลกณตอนนี้เราต้องเร่งพัฒนาอะไรบ้างครับเพราะตอนนี้การแข่งขันไม่หยุดเพียงแค่ประเทศเราเพียงประเทศเดียว
ถูกครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ สำคัญมากเลยเวลาเราต้องการจะพัฒนา SME ไทยเนี่ยก็คือ SME ไทยเองก็ต้องรู้ก่อนเลยว่าอะไรคือจุดแข็งของตัวเองอะไรคือความได้เปรียบนะครับทางด้านการแข่งขันของตัวเอง เพื่อจะได้ใช้ตรงนั้นให้เป็น สิ่งที่จะมาทะลวงตลาดใหม่ แต่หัวใจหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของโลจิสติกซึ่งโลจิสติกสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการขนส่งมันเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนกระบวนการ ทำอย่างไรให้กระบวนการที่มีอยู่ภายในองค์กรของเราสามารถสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเราได้ ให้เข้าไปแข่งขัน เหมือนกับเป็นหน่วยส่งกำลังบำรุงสนับสนุนให้สินค้าของเราสามารถไปสู้รบได้บนตลาดบนเวทีโลก
เมื่อมีการพัฒนาระบบการจัดการให้ดีแล้วนั้น ก็ย่อมส่งผลดีให้กับธุรกิจ รวมไปถึงตัวของสินค้าที่ได้มาตรฐานมากขึ้น และนี่เองครับที่เป็นหัวใจสำคัญในการจัดการระบบด้านโลจิสติก ช่วงหน้าเราจะไปดูกันครับ ว่าหลังจากที่มีการจัดการระบบโลจิสติกแล้วนั้น เกียรติเจริญซิตี้พาร์ทมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง เดี๋ยวกลับมาติดตามชมพร้อมๆกันครับ เมื่อเกียรติเจริญซิตี้พาร์ทได้ปรับปรุงระบบของโลจิสติกแล้ว ช่วงนี้ดร.รุตจะพาเราไปพบกับทายาทซึ่งกำลังจะเป็นกำลังสำคัญต่อไปของเกียรติเจริญซิตี้พาร์ทกับความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่ส่งผลให้ธุรกิจติดปีกได้ในวันนี้ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
อ๋อโอเค
สวัสดีครับคุณศักดิ์ชัยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
แนะนำคุณก้องครับคุณศักดิ์ชัยครับเป็นผู้ที่ดูแลโรงงานตรงนี้ครับ
ครับ ครับ
ครับ
รบกวนคุณศักดิ์ชัยด้วยนะครับเมื่อสักครู่คุยกับดรแล้วคุยกับคุณอาครับ
ครับยินดีครับ
อยากจะมาเห็น process ในการปรับปรุงโลจิสติกแล้ว เพื่อจะได้เป็นแรงบันดาลใจกับ SME ที่ดูรายการนี้อยู่อะครับ
อ๋อครับก็คือเราได้ปรับปรุงโลจิสติกต่างๆมีการ improve product quality แล้วก็เพิ่ม delivery ต่างๆนะครับอย่างตัวนี้ก็จะเป็นที่เห็นอยู่ก็จะเป็น part ชิ้นงานของงานปั๊ม
ครับ
การผลิตของเราทุกอย่างเนี่ยจะเริ่มจากเหล็กแผ่นเสร็จแล้วเราก็ จะมาทำการปั๊มขึ้นรูปซึ่งมีหลาย
ครับ
process หลังจากปั๊มขึ้นรูปเสร็จเป็นชิ้นเป็นตัวแล้วเนี่ยเราก็จะไป spot แล้วก็ไปเชื่อม
ครับ
ก่อนจะจัดส่งลูกค้าอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับ
ไอ้นี่คืออะไรครับมันอยู่ในส่วนไหนของรถเนี่ยครับเนี่ย
ตัวนี้เป็น ส่วนชิ้นส่วนที่เมื่อสักครู่เห็นจะเป็นส่วนของตรงแถวคอนโซลรถยนต์ที่จะมีพลาสติกหุ้มอีกทีหนึ่งที่เราขับกันนะครับ
ครับ อืม ครับ
ภายในก็จะมีชิ้นส่วนตัวนี้อยู่นั่นแหละเป็นแกนกลางในการยึดชิ้นส่วน
ฮะ อ๋อ
ทุกชิ้นนะครับ
ครับอ๋อทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่เห็นเป็นรูปๆทั้งหมดเนี่ยเป็นเหล็กบางๆหนึ่งแผ่นเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วมาเป็นตัวนี้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับมีทั้งเป็นสี่เหลี่ยมทั้งเป็นม้วนเลย
เออ
แล้วเราก็จะเข้าสู่กระบวนการปั๊มขึ้นรูปขึ้นมาจนได้ตัวเมื่อสักครู่ครับ
ครับ ครับอ๋ออย่างที่ดรบอกทุกอย่างที่เกิดขึ้นถ้ามันเป็น loss มันจะกลายเป็นเสียเวลาแล้วก็เสียเงิน
ถูกยิ่งรอนานยิ่งเสียเงิน
ครับ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
รอนานไม่ได้ครับ
ครับ
แต่นี่จะเป็น material ที่ เราเตรียมพร้อมสำหรับขึ้นการผลิตในวันนี้นะครับ
ครับ
ทั้งหมดนี้ก็ เนี่ยครับแต่ละอันก็จะมีไซส์และความหนาที่แตกต่างกันซึ่งตัวนี้ก็ต้องคุมทั้งหมดเลยเหมือนกัน
ครับ อ่าฮะนี่คือ stage หนึ่ง
ใช้ step แรก
ครับ
ครับ
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นเนี่ยเหล็กแผ่นต่างๆเนี่ยเราก็จะไปขึ้นรูปที่
ครับ
เครื่องปั๊มขึ้นรูปทางนี้เลยครับ
ครับ
ไปดูกัน
เครื่องปั๊มเราก็จะมีหลากหลายก็ตามแต่รุ่นของชิ้นส่วนที่เราต้องการ
อันนี้ถ้าตาม ตำราของด็อกเตอร์คือว่าต้องเดินมาให้ใกล้ที่สุดเลยเป็นอันที่หนึ่ง
ตั้งตรงนี้ไว้ก่อนและหลังจากนั้นเมื่อถึงเวลาก็จะเข้ามาสู่ในกระบวนการ
ครับ
ครับ
นะครับในตัวแท่นพิมพ์อีกที
ครับ
ครับก็จะมา standby ข้างๆเลย
ครับ
ครับ
มันพิมพ์ออกมาแล้วก็จะกลายเป็นบล็อกแล้วแหละเพราะว่าเราตั้งเอาไว้แล้ว
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อเพราะว่านี่ก็ต้องมีแม่พิมพ์
ใช่ครับหลังจากการปั๊มขึ้นรูปเสร็จเป็นตัวแล้วเนี่ยเราก็จะไปทำการ spot และก็เชื่อมแล้วแต่ชิ้นนั้นๆอีกทีหนึ่งว่า จะมีการ spot หรือเชื่อมจุดใดบ้างนะครับ
ครับนี่คือตัวอย่างเพื่อจะให้ดูว่าเดี๋ยวมันประกอบแล้วจะต้องเจาะ
ใช่ครับ
ออกมายังไง
รูแบบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้
ใช่ใช่ครับตัวนี้ก่อนประกอบครับก่อนประกอบปุ๊บตัวนี้จะมารวบรวมกันแล้วก็ประกอบเป็น
ครับ ครับ
แท่นเข้าไปเชื่อมติดเข้าด้วยกัน
ครับ
ครับ
อันนี้ก็อย่างที่ดรว่าก็คือว่าให้ทีมงานทุกคนรับทราบว่านี่คือแบบนี่คือ
คือทุกคนต้องรับทราบเหมือนกันเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาถ้าเกิดมีคนหนึ่งเข้าใจเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะส่งผลกระทบทันทีเลยต่อตัวชิ้นส่วน
ครับ
ต่อไปจะเป็นงานเชื่อมนะครับซึ่งตัวนี้เราก็ จะเอา part จากการปั๊มชิ้นงานต่างๆเนี่ย เอามาประกอบเป็นตัวนะตัวนี้เราจะการเชื่อมเราเนี่ยซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราก็เริ่มมาจากการใช้คนเชื่อมใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ก็เริ่ม improve มาใช้ robot เชื่อมซึ่งทำให้เราได้
ถูกครับ
productivity ที่ดีขึ้นแล้วก็คุณภาพที่แน่นอนกว่า แล้วก็ความมั่นคงของกระบวนการนี้ก็จะสูงขึ้นด้วย
นั่นหมายความว่าทุกสิ่งที่เราทำต้องการที่ทำให้ทีมงานของเราทำงานได้คล่องที่สุดแล้วก็ใช้เวลาน้อยที่สุด
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
คือสิ่งเนี่ยคือเราไม่ต้องการให้มี defect เกิดขึ้นเพราะว่าปัญหาตอนที่เข้ามาตอนครั้งแรกเนี่ยที่บอกว่าเจอ defect ส่วนหนึ่งมาจากการเชื่อม
ครับ
ซึ่งการปรับปรุงปรับเปลี่ยนนอกเหนือจากเรื่องของคนเนี่ยการใช้เทคโนโลยีใช้หุ่นยนต์ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวที่จะมาช่วยลดความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้น
ครับ รวมถึงการจัดวางด้วยไหมครับว่าทุกอย่างต้องเป็นระเบียบทุกอย่างต้องเป็นแบบว่าฟังก์ชันของมันเนี่ยนะครับ
คือหลักการในการวางเนี่ยเป็นหลักการที่มองเหมือนกับเป็นสายธารเป็นน้ำว่าน้ำจะต้องสามารถไหลเวียนได้นะครับโดยใช้ระยะทางที่น้อยที่สุด
ครับ
เพื่อการใช้พื้นที่ของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากที่สุดด้วย
ครับ
อย่างเมื่อสักครู่นี้ชิ้นส่วนที่เราเพิ่งเชื่อมเสร็จนะครับ
ครับ
เราก็จะเอาเข้ามา ทดสอบในนี้เป็นการ inspection ว่าสินค้าตัวนี้ได้คุณภาพหรือไม่จะมีเซ็นเซอร์ต่างๆเข้ามาตรวจสอบหลังจากเมื่อตรวจสอบผ่านปุ๊บไฟเขียวก็จะขึ้นเมื่อไฟเขียวขึ้นเสร็จเราก็ตัวนี้สามารถจะรับรองได้ว่าได้มาตรฐาน
ครับ
ตามต้องการลูกค้าแล้วเราก็เอา
อ๋อ
เก็บดูแลรักษาใส่ ภาชนะที่เตรียมจัดเตรียมไว้สำหรับการจัดส่ง
ครับ
ครับ
โอ้แล้วเครื่องนี้ที่ว่าเนี่ยมันเช็คความผิดพลาดนี่ประมาณได้ขนาดไหนครับ
ก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็เช็ค 100% ทุกตัวเลยครับ
100%ทุกตัว
ใช่ครับ
อ๋อ
ตรงนี้ก็จะเป็น ภาพแสดงสำหรับพนักงานทำความเข้าใจกับพนักงานว่าการตรวจสอบและก็การตรวจวัดเนี่ยควรจะสังเกตอะไรบ้างมีอะไรที่เป็น หน้าจุดข้อควรระวังเพื่อความ safety ของพนักงานนะครับอย่างตัวนี้จะมีชิ้นส่วนอะไรประกอบอยู่บ้างนะครับ ครับจะมี
อันนี้
instruction ต่างๆสำหรับ
ครับ
ครับ
พนักงาน10 คนทำเหมือนกันหมดเป็น manual
ใช่ครับเป็น manual ครับ
อ๋อ
เมื่อสักครู่เราไปดูเรื่องของการปั๊มมา
ครับ
เราก็จะมีบางชิ้นเนี่ยก็จะมีการ spot ด้วยตัวนี้เป็น process ของการ spot ซึ่งจะเอา part สองชิ้นเนี่ยมาประกบเข้าด้วยกันแล้วก็ทำการเชื่อมเป็นชิ้นนะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้จะเป็นอย่างเช่นตัวอย่างอันนี้เป็นต้นนะครับ
อ๋อ
หลังจากตรงนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะมีการไปดูทดสอบความแน่นว่าการ spot เนี่ย แน่นไหม
ครับ
แน่นพอเพียงพอไหมตัวนี้ก็จะมี QC ทดสอบ
ครับ
ครับ
แต่พอเป็นอย่างนี้ปั๊บมันก็จะลดในเรื่องของความผิดพลาดเพราะมันอยู่ในบล็อกของมันอยู่
ใช่
ครับ
การ support ก็จะง่ายขึ้น
พอไม่ผิดพลาดแล้วด้วยแล้วพอเป็นเรื่องโปรแล้วก็ทำให้ทำงานได้เร็วขึ้นเยอะขึ้นด้วย
ครับ ครับใช่
ภายใต้เวลาที่เท่าเดิม
ครับ หลังจากที่เราเชื่อมประกอบทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเก็บไว้ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดพักรอสินค้าเพื่อทำการจัดส่งให้ลูกค้าอีกทีหนึ่ง นะครับตรงนี้จะเป็นการพักรอทั้งหมดครับ ซึ่งการพักรอตรงนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเขาทำจุดนี้มาเราทำจุดนี้ไว้เพื่อที่ว่า part แต่ละชิ้นจะได้ไม่กระทบกันเลยครับ เมื่อการถ้า part แต่ละอันเนี่ยชนกันหรือกระทบกันปุ๊บมันจะมีผลกับคุณภาพของเราได้อาจจะทำให้บางชิ้นเอียงไปอะไรไปอย่างนี้นะครับทำให้ลูกค้าประกอบแล้วก็เกิดความยากลำบากนะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้เป็นจุดเสี่ยงเพราะว่ามันผ่าน
ครับ
QC มาแล้ว ตามหลักออกมาจาก
ใช่ครับ
QC สมบูรณ์แล้วแต่ถ้าเผื่อเราวางไม่ดี
ครับ
มันก็มีความเสี่ยงว่าเอ้ยแล้วสุดท้ายพอส่งไปให้ลูกค้า มันก็คือผิดสเปค เพราะมันเบี้ยวมันงอ
ครับ
งั้นตรงนี้เป็นจุดหัวใจสำคัญอีกอันหนึ่งเลย
ใช่
ในเรื่องของกระบวนการทางด้านโลจิสติกส์
ครับ
ครับ
ไม่ใช่ผ่าน QC เสร็จแล้วก็ถือว่าจบแล้วไม่ใช่ครับ การ QC ต้องมีการดูอย่างต่อเนื่อง
เราต้องดูแลไปจนถึงมือลูกค้าเลย
ครับ
ครับชิ้นส่วนที่เราผลิตทั้งหมดในโรงงานนะครับเราต้องคำนึงถึงคุณภาพเป็นหลัก ตั้งแต่การวัตถุดิบเรานำเข้ามาจนการดูแลรักษาจนกระทั่งถึงมือลูกค้า ซึ่งการ ดูแลคุณภาพตรงนี้เนี่ยส่งผลดีกับ ลูกค้าได้ชิ้นส่วนที่ดีด้วย แล้วก็ตัวพนักงานเองทำให้ มีความปลอดภัยในการทำงาน
โรงงานนี้เนี่ยเป็นโรงงานที่เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับ SME ที่มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ให้ความสำคัญกับเรื่องของตัวระบบโลจิสติกส์แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือถึงแม้ระบบณปัจจุบันดีเนี่ย ต่อไปก็ต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มันไม่มีวันสิ้นสุด เราต้องตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ได้ นี่คือความท้าทายสำหรับผู้ประกอบการทุกรายเลยนะครับที่เป็น SME ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโลจิสติกส์เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถมาช่วยได้
การปรับปรุงระบบด้านโลจิสติกส์นอกจากจะช่วยในเรื่องของต้นทุนการผลิตแล้ว ยังส่งผลถึงคุณภาพของชิ้นงานที่มีคุณภาพ เพียงแค่เรากลับมามองธุรกิจของตนเอง และศึกษามันอย่างเข้าใจ ก็จะทำให้มองเห็นหนทางแห่งความสำเร็จได้ไม่ยาก ช่วงหน้ามาพบกับเส้นทางบนธุรกิจอะไหล่ยานยนต์ที่อยู่มาอย่างยาวนานกว่า 40 ปี เกียรติเจริญซิตี้พาร์ทผ่านอะไรมาบ้าง ห้ามพลาดครับ